ครับผมสวัสดีครับ ผมช่างวันนะครับ วันนี้เอางาน ทรงแอร์อาร์มนะครับ มาให้ดูหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ร่อง 35 นะครับ พอดีว่าลูกค้าสั่งมาแล้ว ผมทำผิดสเปคลูกค้า ผมก็เลยไม่ส่งให้ ผมก็เลยขึ้นงานให้ลูกค้าใหม่ ตัวนี้ว่างนะครับ ไม่มีเจ้าของนะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ร่อง 35 นะครับ นี่นะครับ เดินร่องให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับ ร่อง 35 ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ก็ขี้เหล็กนะครับ ต่อให้ตรงนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็ปิดด้วยไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับนี่นะครับ ทักมาด่วนเลยนะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ย้ำนะครับ พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ครับ พอดีสเปคลูกค้าจะมีไอ้ร่องตรงนี้ นี่นะครับ บากตรงนี้ แต่บังเอิญผมลืมทำไม่ได้ทำตรงนี้ ก็เลยจะขึ้นงานให้ลูกค้าใหม่ลูกค้าก็บอกว่า ไม่เป็นไรขึ้นงานให้ใหม่ก็ได้ แล้วก็แกบอกว่าแกไม่รีบ เดี๋ยวผมก็ขึ้นงานทำให้ใหม่นะครับ ท่านใดสนใจก็นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ย้ำนะครับ ตัวนี้ว่างนะครับ ไม่มีเจ้าของนะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับร่อง 35นะครับ นี่นะครับ เดินร่อง 35นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ อ๋อมีลูกค้าทักมาว่าทำไมไม่บอกราคานะครับ บอกราคาไปเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ แกะลายกันลื่นให้พร้อม 950รวมส่งครับ วันนี้นะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ เอาไป 950 เลยครับ รวมส่ง โอเคครับผม นี่นะครับ ครับสวัสดีครับ